กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาเล่น Pick a Card กันค่ะ กับหัวข้อที่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ ถึงคนรักของคุณค่ะนะคะ แล้วเลือกไพ่ขึ้นมา1กองนะคะกองที่1เนาะกองที่2นะคะ แล้วกองที่3ค่ะ ตั้งจิตให้นิ่งเนาะ แล้วเลือกไพ่ค่ะ เลือกไพ่แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับนะคะคนที่เลือกไพ่นะคะกองที่1เนาะเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะนะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ กับคนที่คุณคบอยู่ณตอนนี้นะคะ จากหน้าไพ่นะคะบ่งบอกว่าคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้ค่ะ ถ้ามองจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ มีฐานะในเรื่องของหน้าที่การงาน ฐานะเรื่องของการเงิน หรือว่าฐานะทางครอบครัวนะคะ ค่อนข้างดีค่ะ และที่สำคัญค่ะ เขาโฟกัสในเรื่องของอนาคตข้างหน้า โฟกัสในเรื่องของการทำงาน โฟกัสในเรื่องของการใช้ชีวิตนี่ที่ให้มันค่อนข้างมั่นคงเนาะนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ รักตัวเองแล้วก็รักครอบครัว และที่สำคัญค่ะ เขาค่อนข้างที่จะ ให้ใจกับคุณ แล้วก็ค่อนข้างที่จะบอกว่าลุ่มหลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คือเทใจให้กับคุณค่อนข้างเยอะมากๆ เขาพร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะ support คุณในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะ นุชมองว่านะคะ ถ้าด้วยหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินการ support ต่างๆเนี่ยค่ะนะคะ คุณสามารถที่จะไปต่อกับเขาคนนี้ได้ค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เนาะกองที่2นะคะ ตามหน้าไพ่ที่ออกมานะ คนที่คุณคบอยู่ณตอนนี้นะคะ คุณสามารถไปต่อกับเขาได้ไหมนะ การคบของคุณนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าคนคนนี้ค่ะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะรักครอบครัว แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ เขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานมากเกินไปนะคะ โดยบางครั้งนะคะเวลาคุณคบกับเขาเนี่ย คุณอาจจะเหนื่อยใจ คุณอาจจะแบบไม่ค่อย happy ในเรื่องของความรัก เขาอาจจะใส่ใจคุณค่อนข้างน้อย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันกับเขาคนนี้ได้นะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวแหละอย่างที่บอกอะค่ะแต่เขาไปโฟกัสในเรื่องของการงานมากเกินไป แล้วบางทีอะค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของการน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้นนะคะทำให้คุณเบื่อหน่ายในเรื่องของความรัก อยากหันหลัง ให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้หลายครั้งหลายคราแล้วอะค่ะนะคะ แต่ถามว่าคุณสามารถไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้ไหม ถ้าคุณปรับความเข้าใจกันได้คุยกันลงตัวค่ะคุณก็สามารถที่จะไปต่อได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวแล้วก็มีฐานะทางการงานที่ค่อนข้างมั่นคง ดังนั้นหากใครตกอยู่ในสถานะณตรงที่นุชบอกตรงนี้ให้ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆพูดจากันนะคะแล้วก็สามารถไปต่อได้ค่ะต่อมาค่ะสุดท้ายสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะกองที่3เนี่ยค่ะตามหน้าไพ่ที่ออกมานะคะเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้ค่ะตัวของคุณเองอะค่ะเหนื่อยนะกับความสัมพันธ์นี้มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างน้อยเนื้อต่ำใจเศร้าใจเหนื่อยใจต่างๆนะคะเกิดการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นหนักๆหลายๆครั้งหลายๆคราค่ะบางทีอะตัวของคุณเองค่ะต้องรอคอยในเรื่องของความเอาใจใส่จากคนของคุณนะคะค่อนข้างเยอะเขาจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานค่อนข้างมากนะคะกับหน้าไพ่ตรงนี้นะบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยค่ะ ถ้าหากคุณไปต่อแล้วค่ะความสัมพันธ์มันก็ยังคงคลุมเครือมันก็จะทะเลาะกันบางทีทะเลาะกันหนักมากๆอยากเลิกลาด้วยซ้ำหลายๆครั้งนะคะ ดังนั้นค่ะหากคุณตกอยู่ในสถานะตรงนี้อยู่ที่มันทะเลาะกันมากไม่เข้าใจมากแล้วคุณเหนื่อยใจนะคะเยอะมากๆขนาดนี้แล้วมันฮีลใจตัวเองไม่ได้ค่ะแนะนำว่าให้ถอยหลังกลับมาดีกว่าค่ะเพราะว่าการถอยหลังกลับมาดูแลใจตัวเองอะค่ะให้มันมีพลังมากยิ่งขึ้นนะคะสร้างความสุขให้กับตัวเองให้ได้อะค่ะในอนาคตนะคะคุณมีเกณฑ์ได้เจอรักครั้งใหม่ๆได้เป็นรักที่มันดีๆเป็นรักที่มัน happy ending มาพร้อมกับการรักตัวเองนะคะจะดีที่สุดค่ะ